เฮ้ยบูมบูมสนใจพี่หน่อยดิน้อง เท่มากมั้งเฮ้ยนี่มาดู
ครับพี่
นี่ลูกค้าเขาให้จัดเซตให้ เดี๋ยวพี่จะจำลองให้เป็นลูกค้านะ ว่าทำไมเราถึงจัดเซตนี้ให้
อ่ะ ได้ได้
เฮ้ยน้องพี่อยากได้แบบเซตร้องเพลงในรถอ่ะแต่ขอลำโพงแบบเสียงดีๆหน่อยแต่ไม่ต้องแพงมากนะใช่
เซตร้องเพลงในรถ อยากมีคาราโอเกะ อยากจะแบบประสานเสียงในรถเลย
มีไหม ให้เมียพี่ลูกพี่ร้องเพลง
อ่าได้เลยครับได้เลยจัดให้เลยครับแนะนำเป็นเซตนี้เลยนะครับสำหรับชุดเครื่องเสียงสำหรับ
จัดให้หน่อย อ่ะมา อ่ะ
Majesty พร้อมคาราโอเกะนะอันดับแรกเรามาดูที่ลำโพงก่อนนะครับลำโพงเราเลือกใช้เป็นตัว
อืม
Focal เอฟ เอ็กซ์ อี นะครับ Flex Evo นะครับผม พี เอส หนึ่งหกห้า เอฟ เอ็กซ์ อี นะ
ทำไมต้องเป็นคู่นี้ครับ เพราะอะไร
ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นลำโพงเขาเรียกว่าตัวเด่นตัวดังของ Focal เลยนะครับเขาเรียกว่าหน้าไม้
อืม อืม ครับ
หน้าไม้เนี่ยมันจะให้เสียงที่สบายเสียงที่ชัดรายละเอียดเสียงชัดเจน
อ่า
สำหรับใครที่ชอบร้องเพลงรับรองว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน
เออ แล้วเห็นลูกค้าชอบฟังเพลงร็อกนะครับ
อ่า ชอบฟังเพลงร็อกนี่โอ้
ผมก็เลยจัด Focal เพราะอะไรรายละเอียดกีตาร์นี่เป็นเม็ดแบบแอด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 อย่างนี้เลยแบบ
จัดเต็ม อ่า
โอ้โห
มีลำโพงดีแล้วแน่นอนครับระบบขับเสียงก็ต้องมีของดีด้วยตัวนี้เลือกใช้เป็น
อ่า ครับ
Power Amp Musway เอ็ม
นี่
หก วี โฟร์ นะครับ
นี่นะครับ
นี่นะครับเป็น
หก channel นะหก channel นะ
เป็นตัวสำหรับขับเสียงนะครับ
เจ็ดร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ตัวนี้หก channel โอ้โห
พูดเลยเจ็ดร้อยหกสิบบาท
เจ็ดร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ นี่หก channel ไอ เอ็ม เอส โอ้โห แบบรับรอง แต่ว่ามีเสียงกลางแล้วเสียงร้องแล้ว เราจะขาดเสียงต่ำได้ไง เสียงเบสลึกๆ
แน่นอนครับเสียง sub เราก็จัดให้เป็นตัวนี้เลยครับผม Audison เอ พี บี เอ็กซ์ สิบ เอ เอส ทู นะครับเป็น sub box ขนาด สิบ นิ้วจากทาง Audison นะครับตัวนี้ก็ให้เสียงเบสรถตู้แบบนี้นะท่วมๆถึงคนขับแน่นอนนะครับและแน่นอนครับไฮไลท์ของเรานะครับสำหรับลูกค้าที่อยากร้องเพลงนี่เลยครับชุด Formula X นะครับเป็นตัว Preamp สำหรับร้องเพลงคาราโอเกะโดยเฉพาะนะครับตัวนี้ก็ให้มาพร้อมไมค์สองตัว
แล้วเธอได้สักที
นี่นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่นะเนี่ยเป็นไงสุดยอด
นี่ เออ not the voice
Not the Voice
เออ
ที่ไปถึงหน้าตึกปุ๊บเขาไล่กลับใช่ไหม
อย่าเอาความจริงมาพูดดิวะผม
โอเคเขาผิดจะดิเฮียเขาผิดอ่ะในเมื่อชุดเครื่องเสียงมาแล้วนะครับจัดเต็มแบบนี้นะครับชุดเก็บเสียงก็ต้องมีด้วยนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น
อ่ะ อืม
damp จากทาง เอ ที แอล นะครับผมตัวนี้ก็เป็นแผ่น
นี่
damp คุณภาพนะครับช่วยบล็อกเสียงจากภายนอกเข้ามาในห้องโดยสารแล้วก็ยังช่วยเก็บเสียงในห้องโดยสารด้วยนะครับ
นี่ครับดูดู As the light you dream girl เข้าเลยไหมครับ
นี
นำเข้าเลยครับ
่ ตัวนี้สุดยอดนะครับพร้อมกับบุกข้างประตูนะครับเป็นตัวแผ่น damp ที่ลักษณะคล้ายๆรังไข่แบบนี้
นี่ อ่า
อ่าช่วยลดเสียงก้องในรถนะครับช่วยเก็บเสียงทำให้ลำโพงเสียงดีขึ้นนะครับแล้วก็ในเสียงในรถเนี่ยไม่ก้องด้วย
เฮ้ย แล้วพี่จะดูเนื้อเพลงยังไงอะน้อง
มันไม่ยากเลยครับพี่นี่ลูกค้าเขาจัดมาแล้วชุดจอเพดานขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับเป็นจอ Android ในตัว
เฮ้ย
ตัวนี้สามารถเปิด YouTube ดูเนื้อเพลงใน YouTube ได้เลย
อ่า
เออแล้วนอกจาก gadget ที่เป็นเครื่องเสียงร้องเพลงฟังเพลงนะครับตัวนี้ก็ยังมีกล่อง Android Box ด้วยนี่อันนี้ลูกค้าบอกว่าข้างหน้าก็อยากจะดู map เหมือนกันนะแต่อยากจะดูเป็นแบบ
อ่ะ
Google Map เลยตัวนี้จบ
อ่ะ แล้วประกันขาดไหม
ไม่ขาดเสียบ ยู เอส บี เส้นเดียวไม่ต้องดัดแปลงอะไรข้างหน้าเลย ยูเอส
เฮ้ย
บี ตัวเดียวจบจบเสียบเข้าจอปุ๊บจอเป็น Android ทันที
แล้วมาดูแอปอื่นๆ อะไรได้บ้าง
ได้ครบครับได้ครบเลยเหมือนจอ Android เลยนะตัวนี้
ได้หมดเลย เฮ้ย เฮ้ย โอเค
ขาดไม่ได้อะต่อไปนะครับ gadget เพิ่มความสะดวกสบายและความสวยงามก็จะมีเป็นในชุดของตัว scuff plate ไฟ แอล อี ดี แปด ชิ้นนะครับผมพร้อมกับ scuff plate กันรอยชายฝาท้ายอีกสองชิ้นนะครับ อ่าแล้วก็ของที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ Majesty ขาดไม่ได้จริงๆชุดโช้คประตูท้ายไฟฟ้านะครับแก้อาการประตูท้ายหนักเปิดยากนะตัวนี้จบจบเปิดด้วยนิ้วเดียวปิดด้วยนิ้วเดียวจบแน่นอนสำหรับชุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ move เข้ามาใส่ที่ Majesty คันนี้แบบจัดเต็มนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จว่าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวมาร้องเพลงให้ฟังด้วยไป
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาดู damp หน่อยได้ไหมตั้งกำลังทำงาน damp กันอยู่เลยนี่ถามว่าเอาแผ่น damp ไว้ตรงไหนนี่ใครอาจจะไม่เห็นพื้นรถ Majesty นี่เดิมๆไปแบบนี้นะครับเราก็จะใส่แผ่น damp ตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ซุ้มล้อเห็นไหมเสียงหลักๆอ่ะจะขึ้นมาจากพื้นรถนะครับพื้นตัวถังนะครับแล้วก็ซุ้มล้อนี่รับรองว่าเงียบขึ้นแน่นอนนะครับเราก็จะมีการ damp ประตูนะครับเพื่อสร้างห้องลำโพงนะอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเฮ้ยติดตั้งไปเสร็จแล้วเสียงประมาณไหนนะครับแบบเราก็ร้องเพลงให้ฟังด้วยสักหนึ่งบทเพลงนะครับไปเจอกันครับเสร็จเรียบร้อยครับกับชุดเครื่องเสียงคาราโอเกะแล้วก็ชุด item หลักที่เราผมรีวิวไว้ข้างหน้านะครับมาชมกันเลยว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงครับมาเลย อันดับแรกเลยนะครับประตูท้ายไฟฟ้าก่อนเลยผมเริ่มเลยอันนี้คือไฮไลท์ที่ต้องทำอยู่แล้วนะทุกคนห้ามพลาดนะครับเปิดปุ๊บนี่เป็นไงง่ายๆพร้อมกับเราได้ใส่พรมกระดุมนะครับลูกค้าให้ถอดเบาะหลังนี้ออกด้วยนะครับพร้อมกับตรงนี้ scuff plate กันรอยนะครับยกของวางไม่ต้องกลัวนะครับมาแต่ไฮไลท์เด็ดคืออะไรชุดคาราโอเกะอันนะเดี๋ยวผมพาไปชมข้างในครับมาแต่ก่อนเราจะเข้าไปในรถครับนี่เราเริ่มด้วยบันไดครับ e-board ก้าวขึ้นลงง่ายนะครับเบาะเชาะร่องเป็นอลูมิเนียมนะครับรองรับน้ำหนักได้ถึงสามร้อยกิโลนะครับคนเท่ๆผมก้าวขึ้นยิ่งเท่เลยนะฮะอ่ะต่อมาครับคันนี้ได้มีกำการ damp เก็บเสียงนะครับนี่เคาะดูแน่นปั๊บแน่นแบบตึบๆนะครับพร้อม แอล อี ดี scuff plate นะครับทั้งหมดแปดชิ้นนะครับหน้าหลังแบบนี้นี่เป็นไงสวยงามอ่ะแต่ว่าไฮไลท์เด็ดของเราคือชุดคาราโอเกะเราได้ทำการติดตั้งนะครับลำโพง Focal พี เอส หนึ่งหกห้า เอฟ เอ็กซ์ อี ทั้งหมดสองคู่นะครับเป็น Flex Evo พร้อมกับ Amp Musway เอ็ม หก นะครับหก Channel แล้วก็ sub Audison เอ พี บี เอ็กซ์ สิบ เอ เอส นะครับโอ้โห ตึบๆคันนี้ครบครบนะฮะ เพลงผมเปิดเพลงให้ฟังดีกว่า ไลท์เด็ดนี่คาราโอเกะมีไมค์ด้วยนะครับเลิกกักนี่เพลงกำลังฮิตเลยนี่มาร้องคู่กับทุกกระหม่อมเลย กักแล้วเลิกก่อนหน้าเต็ง เปิดตัวเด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 บิวเลยไหมนี่เป็นไงทุกคนได้ร้องเพลงนี่แล้วผมมีมาอีกอีกอันนึงนี่ ให้ตากล้องผมร้องอ่ะเลิกกักแล้วเลิกก่อนหน้าเต็งเป็นไงโอ้โหแบบความบันเทิงครบครันแบบลูกๆไม่ต้องกลัวเหงาเลย Baby Shark ก็ได้นะครับอ่ะแล้วเราลองเสียงดีแน่นอนเบสบึ้มบึ้มลำโพงแจ๋วๆอย่างนี้นะครับครบจบนะฮะพร้อมด้วยจอเพดาน Android นะครับจอหน้าเป็นจอเดิมนะแต่เราใส่ Android Box นะครับ ก็คือเป็นไงเซตนี้ตากล้องคุณชอบไหมนะครับใครที่ต้องการนะครับอัปเกรด Majesty ของคุณนะให้กลายเป็นแบบความบันเทิงชุดห้องคาราโอเกะเคลื่อนที่แบบนี้นะครับแพ้ นี่มาพอลองคาราโอเกะแบบพี่เจ๋งอันนี้พี่น็อตมาท่อนมือก็ไม่รู้จะห้ามยังไงให้ลมไม่เปลี่ยนทิศโอ้โหอ่าฮะเป็นไงโอ้โหความบันเทิงครบๆนะฮะ อันนี้จริงๆผมร้องเพราะนะแต่นี่ผมร้องแบบหลบลิขสิทธิ์นะครับอ่า นี่เลยรับรองสนุกกันทั้งครอบครัวแล้วเรายังเปลี่ยนจอหน้าธรรมดาครับให้กลายเป็น Android แบบนี้ฮะดูแอปเพิ่มเติมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix หรือแอปอื่นๆเพิ่มเติมได้ใน Play Store นะครับแล้วก็ยังดู Google Map ได้ด้วยนะฮะแบบนี้โอ้โหครบๆบอกเลยว่าแบบจบจบจับจับจ้าบอะครับ นี่นี่ดูลื่นๆผิวๆเคลียร์ พันหมื่นเหตุผล โอ้โหมันอินอะ อินอะพอมีคาราโอเกะผมอินเลยผมเป็นคนชอบร้องเพลงไง นี่นะครับเป็นไง เจอกันครับใครอยากจัด มอบเพลงนี้ให้ทุกคนนะครับสำหรับใครที่เคยเจ็บมาขอเสียงหน่อยว้าว โอ้โห ปิดไปแล้วไง
ติดตอนไหน
ไอ้เหี้ยที่นั่งอยู่ตรงนี้ไง พี่
อ๋อแล้วเอามาใส่นี่เหรอ
เออเอาไม่ได้เหรอ มันมืดหรือเปล่าอันเนี้ย
ไม่มืดนี่สว่างกว่า
อ่ะ โอเคอ่ะ โอเคครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่ต้องการเซตความบันเทิงเคลื่อนที่แบบนี้แบบโอ้โหอินอยู่เลยเนี่ยอยากร้องอีกแล้วนะฮะจัดได้ที่ AUTO LIFT TECH นะครับเจอกันได้ที่ AUTO LIFT TECH นะครับติดต่อด้านล่างเลยนะครับมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับเจอกันครับผมผมไปร้องเพลงต่อแล้ว เลิกกักแล้วรัก